ถามลึกมากบางข้อพี่ก็ตอบไม่ได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะตอบเท่าที่ได้ก็ได้
อืม เหมือนกับอ่าต้นทุนทั้งหมดตั้งแต่ปลูกจนถึง จนจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ย มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวมันอาจจะต้องไปถาม
เกษตรกรโดยตรง
อืม บางพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าคนที่เขาเก็บข้อมูลจริงๆน่าจะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
พวกเนี้ยพวกเนี้ยเขาจะมีเลขที่ที่ที่เป๊ะกว่าหรือไม่ก็ เป็นถ้าเกิดการยางอาจจะต้องโทรสอบถามฝ่ายเศรษฐกิจยางอะไรพวกเนี้ยครับคือหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานส่งเสริมอะนะที่อยู่ในในพื้นที่อะนะ ส่งเสริมให้เกษตรกรให้ความรู้เกษตรกรในการปลูกยางอะไรพวกเนี้ยทีนี้เลขที่มันเป๊ะๆว่ามันเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยมันแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เท่ากันด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะนะ แต่ถ้าเกิดจะให้เป๊ะทั้งนั่นน่ะมันต้องอาจจะต้อง โทรไปสอบถามหน่วยงานที่เขานั่นดีกว่าแต่คือพี่ตอบให้เป็นทีละข้อเลยกันนะ
ได้ได้
พอจดแล้วกันนะข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรนะ ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการคำนวณ ต้นทุนการผลิตยางพาราก็อย่างเช่น ปัจจัยที่มีผลต่อการต้น คำนวณต้นทุนก็หนึ่งแรงงานอืมนะครับ แรงงานกรีดยางสอง ปุ๋ยยาฆ่าแมลง ครับ อ่าเดี๋ยวก่อนสาม การขนส่งอืมนะครับการขนส่งระหว่างแปลงเกษตรกร ประมาณนี้ที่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 เกี่ยวต้นทุนนะครับแรงงานปุ๋ยยา สองข้อสองนะครับหน่วยงานมีโครงการช่วยลดต้นทุน ให้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราอย่างไรก็ ลดต้นทุน ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเรา ให้การส่งเสริมในการปลูกแทนเราก็จะ หาปัจจัยการผลิตที่มัน อ่าราคาต่ำกว่าท้องตลาดแล้วก็มีคุณภาพให้กับเกษตรกรนะครับ ประมาณนั้นข้อสามหน่วยงานมีนโยบายสนับสนุนหรือเงินอุดหนุนเกี่ยวกับ ต้นทุนการผลิตยางพาราหรือไม่นโยบายสนับสนุนเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนเกี่ยวกับลดต้นทุนการผลิตจะครอบคลุมด้านไหนบ้างก็ทางการยางก็จะมีเงินอุดหนุนให้กับ เกษตรกรแล้วก็ สถาบันเกษตรกรซึ่งก็คือสถาบันเกษตรกรก็คือสหกรณ์สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องยางอะนะครับก็จะมีเงินอุดหนุนอย่างเช่นถ้าเกิด อ่าสหกรณ์เขาผลิตยางอยู่เขาจะปรับปรุงอ่าโรงงานนะครับจะ อ่า ซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็การยางก็มีเงินอุดหนุนให้เขาไปไปจัดการนะครับเขามีนวัตกรรมอะไรใหม่ที่เขาจะอย่างเช่นใช้โซลาร์เซลล์ในในการผลิตอย่างเงี้ยครับการยางก็มีงบอุดหนุนให้นะครับให้ให้เขาไปสามารถลดต้นทุนในการผลิตยางได้นะครับเกษตรกรเองก็สามารถขอเงินอุดหนุนได้จากมาตราสี่สิบเก้าวงเล็บสามนะครับได้รายละไม่เกินหนึ่งแสนบาทถ้าเกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิตนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเขาจะ เอาไปทำอะไร ใน สวนยางนะเขามีนวัตกรรมแล้วเขาขอเงินอุดหนุนแล้วก็ทางการยางดูแล้วว่ามีประโยชน์ก็มีเงินอุดหนุนให้นะครับ ตรงนี้มีตรงนี้มีนะครับข้อสี่ หน่วยงานมีการสนับสนุนด้านเครื่องมือและเทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนให้เกษตรกรอย่างไร ด้านเครื่องมือและเทคโนโลยี ก็ส่วนมากจะเป็นการให้ความรู้มากกว่านะครับว่า เครื่องว่าการลดต้นทุนในการผลิตทำยังไงอะไรแบบนี้นะครับ
กำลัง
ข้อห้าหน่วยงานมีแผนควบคุมหรือลดต้นทุนการผลิตยางพาราในอนาคตอย่างไร ถามนโยบายลึกนี้ต้องไปถามส่วนกลางเลยนะเนี่ยถามผู้ว่าการนี่เลยดีกว่า <laughs> มีแผนควบคุมหรือลดต้นทุนการผลิตยางพารา
ถ้าคำถามไหนไม่ได้ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ครับครับบางข้อมัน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 เป็นนโยบายแบบระดับนู่นเลย
ค่ะ
ข้อหกหน่วยงานมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคายางตกต่ำหรือไม่อย่างไรก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลแต่ละยุคด้วยนะครับเหมือนยุค แต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ นโยบายรัฐเลยแหละนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดปีที่แล้วเอ้ยอ่ารัฐบาลชุดที่แล้วถ้าเกิดราคายางตกต่ำเขาประกันรายได้ นะครับก็คือถ้าเกิดประกันให้ไม่ไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทเขาประกันให้ถ้าเกิดอันไหนส่วนไหนที่ไม่ถึงนะครับแต่เหมือนตอนนี้ราคายางมันดีอยู่ก็เลยยังไม่มีมาตรการตรงนี้เพราะราคามันมันอยู่ในในจุดที่รับได้ หน่วยงานเห็นตัวอย่างเดี๋ยวจะพูด ข้อเจ็ดหน่วยงานมีการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ หรือเงินช่วยเหลือสำหรับต้นทุนการผลิตยางพาราอย่างไรอ่านี่ก็มีการให้เงินกู้นะครับกับสถาบันเกษตรกรแล้วก็เกษตรกรนะครับในการนำไป เหมือนที่บอกว่าถ้าเกิดอุดหนุนอุดหนุนให้ไปเปล่าเปล่าแล้วยังไม่พอก็สามารถกู้ได้ดอกเบี้ยต่ำมีครับตรงนั้นการยางมีเงินเงินให้กู้สำหรับเกษตรกรแล้วก็สถาบันเกษตรกรอยู่แล้วในการลดต้นทุนนะครับ ข้อแปดมีมาตรการควบคุมปัจจัย การผลิตเช่นปุ๋ยยาศัตรูพืชอุปกรณ์การเกษตรเพื่อลดต้นทุนหรือไม่อย่างไร ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนปุ๋ยเนี่ยมันการยางไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้นะพวกยายาสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยมัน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 อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ผู้นำเข้ามานะครับตรงนี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมราคาปัจจัยการผลิตได้นะครับ ข้อเก้า หน่วยงานมีแผนช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาหนี้สินจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างไร ที่ประสบปัญหาหนี้สินก็เหมือนที่บอกว่าการยางมีเงินให้ให้เกษตรกรสามารถ ทั้งเงินอุดหนุนและเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำไป ประกอบอาชีพเสริมได้นะครับในกรณีที่เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูงก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพเสริมเช่นกู้เงินไปได้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทไป อาอาจจะเลี้ยงสัตว์หรืออาจจะทำร้านค้าร้านของชำอะไรก็ได้ให้เป็นอาชีพเสริมช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ข้อสิบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางมีผลต่อการได้รับการช่วยเหลือด้านต้นทุนจากหน่วยงานอย่างไรก็เมื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแล้วเนี่ยเราจะมีข้อมูลหมดว่า เกษตรกรมียางกี่ไร่ปลูกพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็ ขายน้ำยางขายผลิตภัณฑ์เป็นอะไรมันจะมีข้อมูลเชิงลึกที่สามารถที่จะวิเคราะห์รายตัวได้ว่า ว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรด้านไหนด้านไหนนะครับ ข้อสิบเอ็ดโครงการชะลอยางสามารถดึงราคายางพาราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร โครงการชะลอขายยางเนี่ยตอนนี้ ที่เห็นได้ชัดมันจะเป็นอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานที่เขา ชะลอยางก้อนถ้วย นะครับก็คือเขาเอาเงินสถาบันเกษตรกรก็คือเหมือนเป็นกลุ่มเป็นสหกรณ์นะครับเอาเงินจากการยางเนี่ยเป็นเงินที่การยางให้เพื่อไปหมุนเวียนในการซื้อขายยางโดยไม่คิดดอกเบี้ยนะนะครับเพื่อไปซื้อขายยางแล้วก็สามารถที่จะดึงดึงยางออกมาจากในระบบ ทำพอยางออกมาในจากระบบปุ๊บความต้องการมันก็หายไปความต้องการมันก็ต้องการมากขึ้นนึกออกใช่ไหมครับก็คือเอามาเก็บไว้อะพูดง่ายๆว่าเอามาเก็บไว้เป็นแก้มลิงอะนะครับ พอพอยางมันหายไปจากตลาดราคามันก็กระเตื้องขึ้นแต่ทางภาคใต้กำลังเริ่มในยางแผ่นรมควันแล้วก็ น้ำยางข้น ซึ่งยังไม่เห็นผลชัดเท่าทางภาคอีสานแต่ถามว่าในอนาคตโครงการชะลอขายยางมีสามารถดึงราคาได้ไหมดึงได้นะครับถ้าเกิดเกษตรกรสถาบันเกษตรกรร่วมมือกันจริงๆไม่ใช่ว่า นัดกันเพื่อจะเก็บแต่มีบางคนไม่เก็บบางสถาบันไม่เก็บมันก็ไม่สามารถที่จะดึงได้มันต้องเกิดความร่วมมือกันทุกทุกฝ่ายนะครับประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมันแค่ปริมาณน้อยมันก็ไม่สามารถดึงราคายางทั้งประเทศลงมาได้แต่ถ้าเกิดร่วมมือกันดึงมาร่วมมือจับมือกันสามัคคีกันก็สามารถดึงได้ ข้อสิบสองหน่วยงานมีการสนับสนุน งานวิจัยเพื่อพัฒนาแนวทางการลดต้นทุนการผลิตการใช้สารเคมีในสวนยางพาราอย่างไร ผลการวิจัยข้อสิบสองเนี่ยถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้โทรไปถาม ทางสถาบันวิจัยยางนะครับศูนย์วิจัยยางสงขลาก็ได้นะครับให้โทรไปถามนะข้อนี้นะนะครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัย หาเบอร์เลยเลยใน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 นั้นนะครับ ข้อสิบสามหน่วยงานมีการจัดสวัสดิการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางอย่างไรอ่ะอันนี้มี สวัสดิการที่ทางการยางช่วยเหลืออยู่ก็จะมี หนึ่งเลยถ้าเสียชีวิตนะครับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเสียชีวิตจะได้รายละ สามหมื่น บาทคนที่ได้ก็คือทายาทนะครับทายาทนะคนที่ขึ้นทะเบียนไว้นะแล้วก็มีทุนการศึกษาให้กับบุตรเกษตรกรชาวสวนยางศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี อ่าปีละประมาณยี่สิบกว่าทุนแต่ต้องเกี่ยวกับคณะที่การยางกำหนดไว้นั่นคือต้องสอบเข้าได้ก่อนแล้วก็มาขอทุนอย่างเช่นคณะทรัพย์มอ อ่าคณะเทคโนการยางที่มอปัตตานีคณะเกษตรมเกษตรคณะวารศาสตร์มเกษตรอะไรพวกนี้ครับมันจะมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าทุนต่อปีก็คือให้เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ทุนละสี่แสนบาทจนจบนะครับ แต่ต้องเรียนเกี่ยวกับคณะที่การยางกำหนดนะ นะครับ แล้วก็สวัสดิการอย่างเช่นอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นถ้าถ้าเกิดเกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมนะครับภัยพิบัติวาตภัยภัยแล้งทำให้ต้นยางเสียหายก็จะช่วยรายละ สามพัน บาท นะครับแล้วก็มีการ ขอทุนปลูกแทนซึ่งอันนี้มีมันเป็นพรบที่ทำมาตั้งนานแล้วคือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแล้วก็ยางอายุครบยี่สิบห้าปีหน้ากรีดเสียหายก็สามารถโค่นแล้วก็ขอทุนเพื่อปลูกปลูกใหม่ได้ไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้คือสวัสดิการแล้วก็เงินกู้ที่พี่บอกมาเมื่อกี้ก็คือเงินกู้คือดอกเบี้ยถูกให้เกษตรกร ไปประกอบอาชีพเสริมไป ทำอะไรให้เพื่อลดต้นทุนการผลิตอันนี้มีนะครับอันนี้คือสวัสดิการที่ให้กับเกษตรกรนะ ข้อสิบสี่ต้นทุนหลักของการทำสวนยางประกอบด้วยอะไรบ้าง และส่วนไหนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาต้นทุนหลัก ของการทำยาง ต้นทุนหลักก็คือแรงงานกับปัจจัยการผลิตที่พี่บอกคือปุ๋ยนะครับปุ๋ยปุ๋ยกับแรงงานซึ่งตอนนี้ ปัญหามากที่สุดก็คือหาแรงงานยากมากในการทำในการในในในการทำสวนยางนะครับเพราะว่าเด็กก็เรียนหมดแล้วนะครับคนรุ่นคนรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยแทบไม่ไม่ไม่กรีดยางแล้วแรงงานต่างชาติต่างด้าวแรงงานทางภาคอีสานอะไรเงี้ยก็หายากนะครับ ทำให้ตอนนี้แบบ ปัญหาแรงงานมีผลต่อ การทำสวนยางมากๆเกี่ยวกับต้นทุนหลักเลยแหละถ้าคือถ้าเกิดมันมันไม่มี แรงงานถ้าเกิดเราจ้างเขาถูกเขาก็ไม่ทำให้นะครับตำแหน่งเขาน้อย ปุ๋ยเองก็มีเป็นปัจจัยหลักที่ราคามันมันค่อนข้างสวิงแล้วก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ข้อสิบห้าหน่วยงานมีแนวทางหรือเทคโนโลยีใดที่สามารถช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ถามเหมือนที่พี่บอกถามสถาบันวิจัยเพิ่มได้แล้วก็ถ้าเราที่พี่รู้ตอนนี้ก็จะมีแบบอย่างเช่นการใช้ก๊าซ เอทิลีนในการกรีดยางนะครับก็คือเราไม่ต้องใช้แรงงานในการกรีดก็คือเราเจาะแก๊ส นะครับเราเราเราใช้แก๊สเจาะเข้าไปในต้นยางแล้วก็เก็บผลผลิตอะไรเงี้ยลดต้นทุนได้แล้วก็เพิ่มปริมาณผลผลิตด้วยนะครับเป็นพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่ที่ที่ ที่ที่ทางการยางคิดค้นมานะครับข้อสิบหก แรงงานผู้รับจ้างกรีดมีผลกระทบต่อต้นทุนหรือไม่อันนี้บอกเลยว่ามีผลกระทบนะและแนวโน้มก็จะยิ่งมีผลกระทบในระยะยาวที่ที่ยังจะต่อเนื่องเพราะว่าหายากมากแรงงานนะครับ ข้อสิบเจ็ดปัจจุบันต้นทุนการผลิตยางพาราเฉลี่ยต่อไร่หรือกิโลกรัมอยู่ที่เท่าไหร่ มันประมาณหกสิบบาทต่อกิโลนะเท่าที่เรารู้มาประมาณหกสิบบาทต่อกิโลนะครับ ราคาต้นทุนต้นทุนของการผลิตยางนะครับ ข้อสิบแปดต้นทุน ของปุ๋ยและสารเคมีที่ใช้ในการดูแลสวนยางสูงขึ้นมากน้อยเพียงไรก็สูงขึ้นพอสมควรแต่พี่ไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนว่าเท่าไหร่ ข้อสิบเก้าต้นทุนการปลูกยางพาราตั้งแต่เริ่มปลูกอันนี้ถามสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรละกันนะครับ ข้อยี่สิบนโยบายของรัฐในปัจจุบันเกี่ยวกับการพัฒนายางพาราเป็นอย่างไรก็คือ ปัจจุบันรัฐบาลก็พยายามจะใช้ยางในประเทศให้มากขึ้นนะครับเพื่อเพื่อลดปริมาณยางที่ส่งออกไปเพื่อเพื่อทำให้ราคามันเพิ่มขึ้นตอนนี้ยางพาราเราส่งออกไปต่างประเทศประมาณเก้าสิบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ในประเทศแค่ประมาณสิบถึงห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ราคามันเลยถูกกำหนดมาด้วยประเทศประเทศประเทศที่ไม่ได้ผลิตยาง อย่างเช่น อ่าเราจะซื้อขายยางผ่านตลาดสามตลาดก็คือตลาดโตคอมไซคอมแล้วก็เซี่ยงไฮ้ ซึ่งสามประเทศนี้ก็คือ โตคอมนี่อยู่ที่ญี่ปุ่นไซคอมไซคอมอยู่สิงคโปร์แล้วก็เซี่ยงไฮ้นี่อยู่ที่จีนไม่มียางพาราเลย แต่เขาซื้อขายผ่านตลาดล่วงหน้าผ่านตลาดฟิวเจอร์นะครับผ่านตลาด ทำให้คนกำหนดราคายางเนี่ยมัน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 เป็นมันเป็นผู้ ผู้นำเข้าเป็นผู้เป็นผู้เป็นคล้ายๆว่าเป็นต่างประเทศที่มากำหนดราคา เราผลิตภัณฑ์เป็นขั้นต้นไปขายเขาแล้วเขาผลิตเป็นขั้นปลายมาขายเราในราคาแพงอีกทีอย่างเช่นยางล้อรถยนต์ถุงมือยางถุงยางอนามัยพวกนี้เขาผลิตมาแล้วมาขายเราอีกทีนึง เขาเพิ่มมูลค่าจากตรงนี้สูงได้สูงมาก ทีนี้รัฐบาลปัจจุบันก็พยายามที่จะ ให้หันมาใช้ยางในประเทศให้มากขึ้น เพื่อดึงปริมาณยางออกจากโลกคล้ายๆว่าทำให้มีความต้องการสูงขึ้นนะครับทำให้ต่างประเทศต้องการยาง เรามากขึ้นพอพอเขาผลิตไม่ได้เขาเหมือนสมมติว่ายางหายไปจากในในระบบโลกนี่เลยประเทศไทยหายไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาใช้ในประเทศสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งไปแค่แปดสิบแค่นี้เขาก็ตื่นตระหนกแล้วเพราะนั้นรัฐบาลก็พยายามจะส่งเสริมให้เราใช้ยางในประเทศอย่างเช่นไปผลิตเป็นหมอนยางพารานะครับ อ่าอะไรอีกอะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราสามารถทำได้ในประเทศอย่างเช่น ตุ๊กตายางหมอนยางพารา นะครับ เอาไปทำถนนอ่าอะไรพวกนี้ครับพยายามให้ใช้ในประเทศมากขึ้นเพื่อดึงดึงยางออกมาจากระบบเพื่อให้เสถียรภาพราคายางมันดีนะครับ ประมาณนี้ ข้อยี่สิบเอ็ดคุณคิดว่า ผลการวิจัยเกี่ยวกับการปรับปรุงปรับปรุงพันธุ์ยางมี ผลต่อการเพิ่มผลผลิตในอนาคตอย่างไรโอเคอันนี้งานวิจัยเขาก็คิดพันธุ์ยางมาใหม่ตอนนี้ก็มีพันธุ์ยางอย่างเช่นพันธุ์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ซึ่งให้ผลผลิตเพิ่ม มากกว่าพันธุ์ที่ใช้ปัจจุบันก็คือพันธุ์ อาร์ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในในประเทศไทยในสมัย ในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งผลงานวิจัยก็มันเพิ่มผลผลิตอยู่แล้วแหละเพราะว่างานวิจัยมันออกมาแล้วว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้านทานโรคได้ดีขึ้นนะครับ มีผลมีผลต่องานวิจัยนะครับในการเพิ่มผลผลิตข้อยี่สิบสองปัญหาหลักในการ ปัญหาหลักที่พบในกระบวนการผลิตยางพาราของเกษตรกรคืออะไรปัญหาหลักที่พบในกระบวนการผลิตยางพาราของเกษตรกรปัญหาหลักที่พบ ในกระบวนการผลิตยางพารา ปัญหาหลักที่พบในกระบวนการผลิตก็น่าจะเป็นแรงงานปัญหาหลักที่พบก็คือเป็นแรงงานแล้วก็ยางเกิดโรคปีที่ผ่านมาเป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่นะครับเห็นไหมครับว่าเราขับรถผ่านไปบางทีใบร่วงเต็มเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ฤดูผลัดใบนะแต่มันใบมันร่วงอะครับกระบวน ปัญหาที่พบก็คือเรื่องโรคเรื่องแรงงานนะครับเรื่องเรื่องปัจจัยการผลิตที่สูงอันนี้คือที่ที่เกษตรกรพบอ่ะประมาณนี้นะ